รักตัวเองคืออะไร การรักตัวเองเริ่มจากตรงไหน เริ่มจากการที่เราหันกลับเข้ามาสนใจตัวเองอย่างจริงจัง ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต ทำความรู้จัก ทำความเข้าใจตัวเองในทุกแง่มุม ทั้งแง่ดี แง่ไม่ดี ข้อผิดพลาดต่างๆ ทั้งที่เราตั้งใจและไม่ตั้งใจ เพื่อจะได้มองเห็น และรู้จักตัวเอง พอเราเริ่มมองเห็น เราก็จะสามารถรับรู้ได้ว่า อะไรดี อะไรไม่ดี อะไรควร อะไรไม่ควร จากนั้นเราก็แค่ทำความเข้าใจ เมตตา ให้อภัยกับตัวเราเอง กับสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรที่เราได้กระทำลงไปแล้ว เติมเต็มความรักให้ตัวเองในสิ่งที่เรารู้สึกขาด หรือโหยหาจากผู้อื่น นี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางในการพัฒนาตัวเองตามธรรมชาติ จิตของเราจะเริ่มมองหาว่าชีวิตเราต้องการอะไรกันแน่ เริ่มสนใจ เริ่มตั้งคำถาม เริ่มค้นหาและทบทวน เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีที่ใช่ จะหันมาหาหรือมาทำในสิ่งที่เรารักที่เราสนใจ สิ่งที่ตัวเราต้องการจริงๆมากขึ้น เริ่มเลือกและจัดลำดับความสำคัญสิ่งต่างๆที่เราต้องการในชีวิต จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นมากขึ้น ตามระดับความเข้าใจในตัวเองและการลงมือทำในสิ่งที่ดีที่เราต้องการจริงๆ ตามปริมาณความรักที่เราเติมเต็มให้ตัวเอง ยิ่งเราเข้าใจตัวเองได้ในทุกอนู เติมเต็มความรักในความขาดแคลนต่างๆได้เต็มเพียงใด เราจะรู้สึกมีความสุข และมีจิตใจที่สมบูรณ์แบบได้มากเท่านั้น ความสมบูรณ์แบบคือความเต็ม คือความพึงพอใจในตัวของเราเอง เราจะหลุดพ้นจากความขาดแคลนต่างๆไปได้อย่างมากมาย บางครั้งให้เราลองคิดดูสิว่า ด้วยโลก แห่งความกลัวหรือความคาดหวังหรือเปล่า ที่ทำให้เรารู้สึกขาดอะไรมากมายเหลือเกิน สิ่งที่เรากำลังทุ่มเทแรงกายแรงใจของเราอย่างสุดกำลังในตอนนี้ มันจำเป็นจริงๆเหรอ มันใช่ความต้องการลึกๆในหัวใจของเราจริงๆหรือเปล่า หรือเราแค่ห่วงกังวลมากเกินไป ถ้าเราค่อยๆตั้งสติ คิด พิจารณา แล้วค่อยๆลงมือทำ ลงมือพัฒนาตัวเอง เติมสิ่งดีๆ ที่เราต้องการจริงๆในชีวิต เริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ วินาทีนี้ ทำไปเรื่อยๆ จนในที่สุด ชีวิตของเราจะมีความสุข มีความรักที่เปี่ยมล้นในตัวเราเองอย่างแท้จริง